สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับมันอายุ 4 เดือน 25 วันนะครับ 4 เดือน 25 วันนี่ครับบรรยากาศทางล่างนะครับ หญ้าหลายนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยจ้างคนนะครับ มาฉีดยาฆ่าหญ้าให้นะครับ พี่น้องครับก็นะครับ เป็นดูดซึมนะครับ พี่น้องครับก็ถือว่าตายดีนะครับ ตอนนี้มันก็อายุ4 เดือนกว่านะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันสำปะหลังนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งต้นก่อนนะครับ พี่น้องครับ ต้นนี้นะครับค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แท่งนะครับลำต้นใหญ่นะครับลำต้นใหญ่ อันนี้นิ้วมือนะครับนิ้วมือนะครับนี่ครับลำต้นครับลำต้นใหญ่3กิ่งนะครับ พี่น้องครับลำต้นนี้สมบูรณ์แห้งครับพี่น้องครับนะครับ มาเบิ่งใบนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นใบด่างนะครับ มีอยู่3กิ่งนะครับ นี่ครับอีกกิ่งหนึ่งเป็นใบด่างนะครับก็เลยลองเบิ่งหัวนะครับว่าหัวมันมีหรือบ่มีนะครับสำหรับมันที่เป็นใบด่างนะครับเดี๋ยวพี่น้องครับติดตามน้ำกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็ขุดเรียบร้อยนะครับก็มาเบิ่งหัวนำกันครับ พี่น้องครับนะครับ หัวก็มีนะครับดกอยู่นะครับ พี่น้องครับสำหรับมันใบด่างนะครับ นี่ครับนะครับใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องครับนะครับใหญ่อยู่นะครับบ่ได้เอาน้ำมาล้างให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าใหญ่ใหญ่ดีนะครับ พี่น้องครับสำหรับมันที่เป็นใบด่างนะครับก็เสียดายนะครับ พี่น้องครับ เสียดายอยู่ก็คงสิทำพันธุ์บ่ได้นะครับมันใบด่างนี่ถ้าเป็นใบด่างมาตั้งแต่น้อยนะครับ หรือว่าติดเชื้อมาจากท่อนพันธุ์นะครับ มาปลูกหัวก็อาจสิบ่มีนะครับแต่ต้นที่เป็นที่หลังนะครับมีการติดเชื้อที่หลังนะครับลักษณะนี้ก็สิมีหัวนะครับ แต่ว่าถามว่าเอาทำพันธุ์ได้บ่นะครับบ่แนะนำนะครับบ่แนะนำนะครับ นะครับ เกิดรอบต้นเลยนะครับ พี่น้องครับ นะครับ หัวน้อยหัวใหญ่ปะปนกันไปครับ ตามประสามันใบด่าง นะครับ ก็เป็น หลายต้นนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะถอนออกนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ ถ้าถอนออกมันก็สิเกินครึ่งไร่นะครับ เอ้ย เกินครึ่งแปลง นะครับ ประมาณครึ่งแปลงนะครับ ถ้าถอนออกเบิดก็ซ้ำปลูกใหม่ นะครับ ก็เลยสู้ปล่อยเลยนะครับ สู้ปล่อยเลยก็อาศัยว่าบำรุงเอานะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าผลผลิตต่อไร่ก็ อาจสิบ่สูงนะครับ ก็ขอแค่มันบ่ขาดทุนนะครับ ขอแค่บ่ขาดทุนแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้ศึกษาไปนำ นะครับ หาวิธีแก้ไขกันไปนะครับ เป็น ใบด่างนี่เป็นไวรัสนะครับ เป็นไวรัสบ่สามารถรักษาได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ผู้ใดมีวิธี รักษาใบด่างได้นะครับ ก็แนะนำมาเด้อครับพี่น้องครับ ก็สิได้ เอาไปใช้นะครับ ครับพี่น้องครับ ก็ ไว้ติดตามเท่านี้เนาะ สำหรับมันใบด่างนะครับ ก็ครับ มีหัวส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ